สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับคลิป ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวพุธย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างดาวพุธย้ายในวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกรกฎเป็นช่วงที่ดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าดี เป็นอันดับต้นๆของ สิบสอง ราศีกันเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะดวงดีและโดดเด่นถึงแม้ว่าดาวพุธจะตกในตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีก็ตามแต่ท่านจะไม่มีคำว่าโอ้ยแย่หรืออุ้ยไม่มีทางออกไม่มีค่ะขอเพียงอย่างเดียวจะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ขอเตือนนิดนึงนะคะให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาค่ะให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมรวมไปถึงหากท่านจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะไรก็ตามอย่าด่วนตัดสินใจเร็วจนเกินไปคิดให้ละเอียดรอบคอบคิดทบทวนดีแล้วค่อยตัดสินใจนะคะเพราะว่าการที่ท่านตัดสินใจเร็วจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะระวังจะเสียมากกว่าได้ ระวังท่านจะเป็นฝ่ายเสียซะเองหากท่านระมัดระวังกับสิ่งที่เตือน ตั้งแต่ตอนต้นที่บอกมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามเอาอยู่ หากมีอุปสรรคและปัญหาขึ้นมาจริงๆก็เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะรับมือได้แก้ไขกับปัญหาได้ไวกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยซ้ำการที่เราดูดวงนะคะ การที่เรารู้ดวงล่วงหน้าเรามักจะได้เปรียบ กว่าคนที่ไม่ได้ดูดวงล่วงหน้าค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ ขึ้นต้นมาในลักษณะนี้ที่ต้องเตือนท่านก่อนเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนั่นเองค่ะบางท่านก็ต้องเดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนเป็นการเดินทางแบบข้ามจังหวัดข้ามจังหวัด ไปในที่ที่ไกลจากที่ท่านอยู่ณปัจจุบันที่ผ่านมาท่านอาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆนะคะแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้มันจะมีบ้างบางครั้งที่ท่านจะมีการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันและจะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดข้ามภูมิภาคจะมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะเป็นช่วงที่ท่านนั้นไม่ค่อยอยู่กับที่ไม่ค่อยเก็บตัวนะช่วงนี้ออกพบปะผู้คนออกงานสังคมบ่อยด้วยหากกำลังพูดคุยผลประโยชน์ที่สำคัญสำคัญนะคะขอเพียงท่านทำเต็มที่ ท่านจะทำสำเร็จในเรื่องนั้นๆ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ เพราะว่างานของท่านจะเพิ่มขึ้นที่สำคัญ โอ้โห รายรับก็เพิ่มขึ้นจนน่าอิจฉา แต่ว่า รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎค่อนข้างเหนื่อย ลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้เหนื่อยมาก งานเพิ่มขึ้น ต้องรับผิดชอบงานที่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน คนเดียวทำงานหลายหน้า ปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะ ท่านจะสามารถแก้ไขได้ มีข่าวดีจากการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ บางท่านได้เงินจากการแก้ไขปัญหา บางท่านได้มาซึ่งงานจากการแก้ไขปัญหานี่ล่ะค่ะ ที่สำคัญท่านจะได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านต้องการ ไม่ว่าท่านนั้นกำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่ก็ตาม ขอเพียงท่านลงมือทำท่านจะได้มาแน่นอน แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเหนื่อยก่อนออกแรงเยอะหน่อย ต้องอดทนนิดนึง เพราะว่ามีอุปสรรคและปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่บ้างสำหรับบางงานจึงจะสำเร็จ แต่ก็อย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้แน่นอนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีพลังบางอย่าง หรือว่ามีบางอย่างมากระตุ้นให้ท่านนั้นลุกขึ้นสู้นะคะ ถ้าชาว ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องการสิ่งใดก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ที่ท่านนั้น จะพลาดทำไม่สำเร็จ เรียกได้ว่าโอ้โหเดินหน้าลุยเต็มที่ แบบไม่กลัวอะไรเลย ลุยเต็มที่ใจสู้มากในช่วงระยะเวลานี้ สู้กับงานสู้กับคนสู้กับปัญหา ช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้รับผิดชอบนะคะ ชาวราศีกรกฎ เพราะว่าท่านมีดวงจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ และที่สำคัญเป็นโปรเจกต์หรือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะท้าทายความสามารถของท่านพอสมควร บางท่านงานใหม่ที่เข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นงานใหม่จริงๆนะ เพราะว่าเป็นงานที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน และที่สำคัญนะคะ ท่านกลับทำได้ทำได้ดีผลงานออกมาค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้วย ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ความคิดของท่านค่อนข้างที่จะลื่นไหล ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความคิด บอกเลยว่าดีมาก เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆก็พอค่ะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะงานยุ่ง ที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่กับที่ หากไม่ได้ออกนอกบริษัทนอกออฟฟิศนะคะ ก็ต้องเข้าห้องนั้นออกห้องนี้ เดินไปแผนกนั้น เดินไปโต๊ะนี้นะคะ ช่วงนี้ดวงการงานของท่านถือว่าราบรื่นขึ้นค่ะ การติดต่อต่างๆก็มีความคืบหน้าพอสมควร และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือความอึดอัดใจที่เกี่ยวกับการทำงานของท่านนั้นจะลดน้อยลง เป็นช่วงที่พลังบวกกลับมาเต็มที่แบตเต็มพร้อมสู้พร้อมลุย ให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าท่านกลับมีความสุขนะคะ มีความรู้สึกว่ามีความสุข มี พร้อมที่จะทำงาน ทำงานอยู่ดีๆอ้าวเลิกงานละช่วงที่ผ่านมาท่านจะมีความรู้สึกว่ามันเบื่อมันเซ็งอะเมื่อไหร่จะเลิกงานหรือบางช่วงนะคะในช่วงที่ผ่านมานะตื่นนอนละแต่ไม่ไม่อยากทำงานเนี่ยอยากนอนต่อไม่อยากทำอะไรอารมณ์นี้เลยนะเป็นเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะสองสองอารมณ์ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ดีกว่าค่ะช่วงนี้บางท่านจะมีการรวมกลุ่มทำงานเป็นทีมชั่วคราวนะคะหรือว่าท่านจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างร่วมกับคนที่ท่านนั้นรักเคารพหรือว่ากับคนที่ท่านไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจนี่แหละค่ะสำหรับการเดินทางบางท่านก็จะมีโชคลาภมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าบางท่านนั้นเดินทางเพื่อติดต่องานหรือว่าติดต่อธุระที่สำคัญสำคัญนั่นเองค่ะ บางท่านช่วงนี้ก็จะมีการติดต่อกับคนที่ท่านรู้จักผ่านโลกโซเชียลออนไลน์บ่อยขึ้นนะคะและข้อนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆช่วงนี้ปากมีเสน่ห์ให้ท่านอาศัยจังหวะเวลาดีๆนี้นะคะ เจ็ดถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม พูดคุยในส่วนที่ท่านได้ผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามคุยได้ทุกเรื่องและขอให้ท่านรีบลงมือพูดคุยและทำให้เต็มที่เพราะว่าสุดท้ายแล้วท่านจะมีโชคลาภจากการพูดคุยนั่นเองค่ะแต่ก็อยากจะขอเตือนให้ท่านระมัดระวังคำพูดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามขอให้ท่านมีความชัดเจนในคำพูดและที่สำคัญขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากมีใครมาขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่จะพูดอะไรออกไปนะคะถ้าท่านมีความรู้สึกว่าท่านทำไม่ได้อย่าไปรับปากกับใครโดยที่ท่านนั้น ทำไม่ได้แต่รับปากไปก่อนไม่เอานะคะในช่วงระยะเวลานี้จะรับปากอะไรกับใครขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยรับปากนะคะไม่เช่นนั้นแล้วผลเสียจะตกมาที่ท่านนะหรือแม้แต่ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านนั้นจะตักเตือนคนใกล้ชิดลูกน้องบริวารคนที่ท่านรักและเคารพนี่แหละค่ะบางครั้งนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านจะตักเตือนเขาก็ขอให้ท่านท่านนั้นพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลอย่าพูดหากท่านมีความรู้สึกว่าอารมณ์ร้อนและหงุดหงิดโมโหเพราะว่ามันจะกลับมาทำร้ายตัวท่านเองนะคะและที่สำคัญหากท่านตั้งใจที่จะขายทรัพย์สินบางอย่างท่านจะทำสำเร็จค่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดงานดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนเป็นช่วงที่พูดจาเป็นเงินเป็นทองพูดอะไรก็เกิดความสำเร็จเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีใครบางคนนำงานมาให้หากท่านจะรับงานจากใครในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการรับงานพิเศษหรือว่าจะรับงานจากลูกค้าสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านดูงานให้ดีๆระมัดระวังจะโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าโดนโกงนะคะให้พูดคุยเรื่องผลประโยชน์ก่อนตกลงผลประโยชน์ก่อนแล้วค่อยลงมือทำจะมีเรื่องปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นมีดวงได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำและเหมาะแก่การนำสิ่งเก่าๆที่ท่านเคยทำกลับมาทำใหม่บางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำซึ่งมีคนนำมามอบให้รายรับของท่านถือว่าเพิ่มขึ้นมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยมีดวงได้เงินพิเศษแต่ก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่คิดว่าจะเสียจะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งมีดวงได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาดหากท่านจะต้องเซ็นเอกสารต่างๆโดยเฉพาะเอกสารที่มีความสำคัญต่อตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นเอกสารใดๆก็ตามท่านจะต้องอ่านให้ละเอียดรอบคอบให้รัดกุม กับเอกสารไม่ใช่ว่าเซ็นแบบมั่วซั่วอ่านให้เข้าใจ แล้วค่อยลงมือเซ็นแม้แต่จะรับงานจากใครในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ท่านมีหลักฐานมีพยานรู้เห็นขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆข้อนี้อย่าได้ประมาทท่านจะได้ไม่เดือดร้อนในภายหลังนั่นเองนะคะทุกสิ่งที่บอกมาชาวลัคนาราศีกรกฎท่านจะได้สัมผัสแน่นอนแต่ว่ามากหรือน้อยจะแตกต่างกันออกไปนะคะเพราะว่านี่เป็นดวงรวมและขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านโดยภาพรวมการเงินเข้ามาดีแต่อย่าเชื่อใจและอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเงินโดยเฉพาะท่านใดที่จะรับงานพิเศษหรือว่าจะทำงานร่วมกับใครช่วงนี้อย่าไว้ใจเขามากนะคะให้ตกลงพูดคุยผลประโยชน์ให้ชัดเจนแล้วค่อยลงมือทำงานร่วมกันหรือว่าค่อยรับงานนั่นเองค่ะค่ะขออวยพรให้ทุกท่านนะคะเงินไหลนองทองไหลมากราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาให้ท่านคือผู้โชคดีมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บสวัสดีค่ะ